อันยองยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Menanoona นะครับ ก็อย่างที่วันนี้ทุกคนรู้กันนะคะ วันนี้มีนาจะแต่งตัวทุกคนดูกันนะ กับรองเท้าแตะห้าลุคคือเอาจริงๆนะคะทุกคนรองเท้าแตะเนี่ยมันใส่อะไรก็ได้นะคะ ที่เราอยากจะใส่ คือไม่รู้เหมือนกันถ้ามีนาจะใส่รองเท้าแตะแต่งตัวนะมีนาชอบใส่คู่กับถุงเท้าอืมมันก็จะลุคสไตล์แบบเอาจริงมันก็อะไรก็ได้แหละจริงๆไม่ต้องใส่ถุงเท้าก็ได้ ที่มีนาเลือกใส่ถุงเท้ากับรองเท้าแตะนะคะมีนารู้สึกว่ามันทำให้แบบว่าลุคการแต่งตัวของเราวันนั้นนะมันดูเพิ่มแบบเพิ่มลูกเล่น อาจจะแบบว่าวันนั้นมีนาแต่งตัวแบบสีแบบโทนดำๆอะไรอย่างเงี้ยหรือขาวๆแต่ก็เน้นให้ถุงเท้าเนี่ยมีสี คือถ้ามีนาจะแต่งตัวนะคะมีนาจะทิกรองเท้าแตะให้เหมือนรองเท้าผ้าใบนะเวลาแต่งตัว วันนี้นะคะมีนาเลือกใส่รองเท้าแตะของ suicoke นะคะก็จะเป็นแบรนด์รองเท้าแตะของญี่ปุ่นนะคะ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดหรือว่าสนใจก็ไปดูได้ที่คลิปตรงนี้นะ คลิปที่แล้ว ส่วนตัวนะคะมีนาชอบใส่รองเท้าแบบสวมมากกว่าแบบคีบนะคะ เพราะว่ามีนาชอบใส่ถุงเท้าด้วยนะ แบบถ้าใส่รองเท้ากับรองเท้าแบบคีบแบบมันจะชอบแบบปิดๆออกมาแล้วมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะคะ ทุกคนแบรนด์อะไรก็ได้นะคะ Nike Adidas คือแบรนด์อะไรก็ได้เลยนะ แต่ว่าเน้นจะเป็นสีขาวไม่ก็สีดำสีเรียบๆมันแต่งตัวง่ายกว่า หรือถ้าใครชอบแต่งตัวหรือเพิ่มลูกเล่นมากขึ้นก็เลือกสีสีไปเลยนะคะ แล้วแต่ทุกคนเลย ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ลุคแรกนะคะก็จะเป็นลุคที่ชิลสุดๆเลยนะ เสื้อยืดสีขาวที่มีลายคู่กับกางเกงลายสกอตสีขาวดำแล้วก็จบด้วยถุงเท้าสีขาว อันนี้นะคะก็จะเป็นลุคที่มีนามีแนวโน้มที่จะแต่งบ่อยมากๆเลยนะ กับรองเท้าแตะ เพราะว่ามันแต่งง่ายมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ดูดี ลุคต่อไปนะคะมีนาก็จะใส่เป็นเสื้อยืดวินเทจลายโอบามาลายใหญ่มาก แล้วก็ใส่คู่กับกางเกงขาสั้นไนกี้และมีนาก็จะใส่หมวกสีเขียว แล้วก็ใส่ถุงเท้าสีเหลืองให้ complement กับลายบนเสื้อ ลุคนี้นะคะก็จะเป็นอีกลุคที่มีนาใส่บ่อยชัวร์ๆเลยนะ เพราะอากาศมันร้อนนะคะ เสื้อโคร่งๆกับกางเกงขาสั้นนะคะ ยังไงก็เอาอยู่ ลุคต่อไปนะคะก็จะเป็นลุคเรียบๆแต่ดูดี เสื้อเชิ้ต Uniqlo Jil Sander Collection ล่าสุด กับกางเกงสแล็กที่มีนาได้มาตั้งแต่ตอนที่ไปเกาหลีนะคะ เมื่อนานมากๆแล้วนะ แล้วก็ใส่กับถุงเท้าสีขาวแบบนี้ เพราะมีนาไม่อยากให้สีมันโดดเด่นเกินไปนะคะ เพราะอยากให้เนี่ยโฟกัสที่ cutting ของเสื้อที่เท่มากๆ แล้วก็มัดผมให้ดูเรียบๆเท่ๆแมนๆแบบนี้ คือลุคนี้สามารถแต่งไปมหาลัยได้เลยนะ ลุคต่อไปนะคะก็จะเป็นลุคที่ท้าทายความร้อนในไทยมากๆเลยนะอืมเป็นลุคที่โคตรจะ cozy เลยนะ เพราะใหญ่ๆนุ่มๆทั้งตัว เสื้อ crew neck ของ Nike Lab ใส่คู่กับกางเกงจากแบรนด์เกาหลีนะคะ Flying ไนน์ตี้ ที่ลายเยอะมาก แล้วก็ใส่ถุงเท้าสีขาวนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มีอะไรเด่นมาแย่งกับกางเกงนะ แล้วมีนาก็จะมัดผมแบบนี้ ลุคนี้นะคะก็จะนิ่มๆสบายๆอุ่นๆ ลุคสุดท้ายนะคะก็จะเป็นอีกลุคที่มีนาใส่บ่อยชัวร์ๆเป็นเสื้อยืดสีเขียวกับกางเกงสีขาว แล้วก็ใส่คู่กับถุงเท้าสีส้มเพื่อ complement กับสีเขียว เพราะมันเป็นสีคู่ตรงข้ามกันนะ แล้วก็ใส่หมวกสีเทาแบบนี้ ก็เป็นอีกวิธีนะคือเลือกสีเสื้อมา ใส่กางเกงขาวดำแล้วก็หาถุงเท้าที่มีสี complement กัน แล้วก็เอาเสื้อใส่เข้าไปในกางเกงแบบนี้ ลองไปแต่งตามดูกันได้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนชอบกันไหมเอ่ย ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ ก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าเผื่อทุกคนนึกลุคแต่งตัวไม่ออก หรือว่าแบบอยากรู้ว่ามีนาจะแต่งตัวยังไงกับรองเท้าแตะก็นั่นแหละก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด like กด Subcribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะ เวลาคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนนะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้มีนาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้มีนานะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะ Oh yeah.
Mm, I'm driving in the dark and sitting on your